ไม่ค่อยมีใครใช้แป๊ดด้วยแต่ประมาณประมาณเ้าแบบว่าแม่แม่ทอทาปากสีแดงสีแดงลูกแดงแม่อือแล้วแต่สวยไหมะูดูลูงมึงเหรอมึงคนแก่อือกก็ให้จัดการเรื่องเจ้าสาวต้องไปหามาที่ทีมเที่ยวไปจัดการเรื่องเจ้าสาวแล้วมึงหามาไม่ถูกใจมึงก็มาบ่นกูอีก โมแค่ทำแค่นี้เดินเข้าไปเดินเดินเดินกลับมาบ้านนี่ก็เหน,เนเหื่อยแล้วไปหาเจ้าสาวให้อีกออคุณเชียงนี่ไม่มีเจ้าสาวนะเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่จัดงานแต่งแล้ะถ้าเราไม่ชวนมาเจอมาด้วยตัวเองมาเจอไม่จัดงานก็ตายเลยสินนย <มา S 1> ทำไงดีเนี่ยยอมตายไปเลยไปเฮ้ยไม่ได้หรอกเกิดมาได้ทีมาตายได้แต่ไม่ได้อยู่ยากเงินเดือนพันห้าเขาให้แบ่งเราไปก็ไม่เอา เออเอางี ơ, ้ลวกันถ้าไม่มีนางสาวแป้กุนเชียงในไหนเราเนี่ก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วผมมาลดไม่ใช่เปรียบเปย์ในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้วเราก็ต้องช่วยกันให้ตลอดรอดฝั่งได้ช่วยเป็นนางสาวไป้หได้หน่อยคือเฮ้ยนาไม่ได้ได้ไม่ได้หรอกนานๆเป็นหน่อยแต่งไต่ก็สวยอีเหมนะ จ้าพาเขาชอบหรือเปล่าถามแม่เขาเลยเขาอยากให้กูเป็นหรือเปล่ากูต้องเด,ด็กเออเดี๋ยวกูเป็นถูกใจเดี๋ยวแม่ให้รางวัลกูอีกอเกใจแม่ห่าอัไรกันนึะพูดอย่างนี้แม่เขาก็ไม่ชอบแล้วเขารู้งั้นกาต้องกกชอบก็เสียตังค์มาอย่แม่รู้ว,ว่ให้อ่ะแต่งแม่สวยๆเลยให้หวานๆเลย เปิดคงเปิดคลิปเลยดูวิธีแต่งนั่นเลยดูแล้วดูประแต่งนอันนี้เป็นคุยมาจากขยะหรืออะไรเนี่ยในถุงก็เก็บเลยก็แก็บเฮ้ยนะอ๋อหรืมลืมลืมอะไรไม่ลืมไม่ลืมอันนี้อะไรเนี่ยแล้เปิดพวงเลยไม่ใช่ทำไมถึงเปิด ที่สงสัยเรียกคนฉลาดคนช่างสังเกตเรียกคนฉลาดอันตายมันต้องถามให้รู้รู้ไปเรื่อยๆรู้ทุกอย่างความรู้ไม่มีที่สุดเรียนหนังสือเนี่ยค่ะเรียนอยู่ในโรงเรียนก็เรียนวิชาการส่วนวิชาชีวิตก่อมาเรียนนะพีนอกรู้นู่นรู้นี่ทั้งอย่างเนี่ยในโรงเรียนครูก็ไม่ได้สอนเออเอออย่างเช่นอย่างเช่นวิชานั่งเฉยทด้ไงมคร ไปมีเหะอพิชาเนี่ยนะบางคนเขาก็ทำอย่างที่ครูไม่ได้สอนจ้างี้ยบางทีสิ่งที่เราเรียนมาเราไม่ได้ใช้ไงเช่ไหมล่ะพายยกกลังอยาลังมึงเคยเอาพายกังสองมานั่งกินข้าแล้วมวัดเลี้งมาจานเท่าไหร่ครรูเคยเจอนะเจอเลย กินเหรอเป็่นยังไงก็อาน้องแม่ปูอยืดถือไแล้วยืนถือไฟสัมรัยกกำลังต่อมันไม่ใช่นี่โง่เสียงตลกไปเรื่อยเอออยากวิชาถุบุหรี่มีไหมไม่มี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 หรอเยมันอยู่ในนี้สุขศึกษาสุศึกานี่ใช่ไม่ดีอะแล้วถ้าเกิดคนไม่ใส่อยากจะสูบจริงนะเขาสูบไมเาก็ไม่สูบ กูนะเคยไปถามคนกินเหล้าคนเอ,เอไปกินทำไมเนี่ยเหล้ามันไม่ดีรู้รู้สิว่าว่ามันไม่ดีอ่ะอรู้แล้วก็กินทำไมเล่เาถ้าเกิดกูไม่กินกูนจะรู้ไหมว่ามันไม่ดีอ่ะคนจยจะเถียงอ่ะคนเมาเถียงไปเรื่ยอยจนหลวงพะยมก็ต้องเอาไปเทศนงงเลย,เยมีคนน้องอยู่นว,วัดหลงวพงพ่อพะยม เรากินเหล้าเหลวงพ่อก็เดินไปเทศเลยยอไมไปกินเหล้ากินยาเนี่ยมันดีไหมทำไมต้องเสียงไปเลยเอ้าเสียงพัาไปยอ,นะองเนกินเหล้าเนี่ยมันไม่ดีโยมลองเอาเหล้ามาแก้วกกหนึ่งกนะับขี้หมามากองหนึ่งเนี่ยมวางไว้ให้หมานะ่ดูซิหมามันจะเลือกกินอะไรไโอ้โหไอคนเมามันก็ฉลาดทัไมอ่ะมันก็ถามย้อนเลยอ่ะแล้วถ้าเป็นหลวงพอ่อเนี่ยหลวงพ่อจะกินอันไหนอะ กูกินเล่าอ่ะบุหรีก็เหมือนกันขายอยู่นั่นเนี่ยไม่อยากให้สูบลงมันลงวันงดสูบกุหลีบ้างอะไรบ้าขาย้าขายอยู่นั่นเนี่ยไม่อยากให้สูบแล้วไปขายทำไมเออแต่จักบุหลีตามซองนั่นก็สูบได้ตางซองนั่นก็สูบไม่ได้แต่เราก็ห้ามเด็กๆทำไมอะไอ้ซองไอ้ซองซองที่เขียนอะ สูบแล้วเป็นมะเร็งเราก็ไป็นจสูกสูบแล้วเป็นอันตรายต่อปอดเราก็ไป็นจมูกสูบแล้วเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างอันนั้นเราประจุได้เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยเดียวก็ไม่ไดสูบเราะสูงไม่้สูบไม่ต้องสูบกันต่อ เราอยากไม่อยากให้สูบเขาเขียนแรงๆไปเลยเห็นไหมสู้หาพ่อมาสู้หาแม่มึาเนี่ยคนจะไม่สูบเพระพวกเด็กกำพร้าเขาสูบคนเยอะเลเนาะทำไมเขาอยากหาพ่อหาแม่เขาอะเขาคิดได้เลียทีเดียวเอออมันก็ต้องสอนตั้งแต่เด็กๆเลยไม่อยากให้สูบไม่อยากให้กินเล้ามัาสอนมันต้งแต่เด็กๆ พ่อแม่บางคนเนี่ยเขาก็สอนเด็กดีอืนี่ทำไมอย่างนี้แต่บางทีอ่ะไอ้เรื่องเพศอะไรเงี้ยเขาไปปิดกั้นกันนแ,แล้วอะ่ะเขาไ,ไม่อยากพูดเด็กเพราะเข้าใจผิดเงี้ยอืทีนี้เนี่ยมันมีครอบครัวครวามโกลนึงใช่ไหมเขาเป็นม,มีพ่อแม่แล้วก็ลูกไอ้ลูกไอ้เด็กเนี่ยเขาเป็นเด็กผู้ชายชอเออหรือเขาว่าคิดถึงพ่อคิดถึงแม่แล้วตกกลางคืนเขาก็จะเรียกหาพ่อหาแม่เขาว่าไปเรียกนาเขา เออแม่ทำอะไรอ่ะอ๋อก็ตกใจเลยตกใจเลยวันลูกมาเห็นก็เลยตะโกนบอกลูกไว้ละอ๋อพ่อกำลังขอยกทิดล้อเข้าอู่อยู่ลูกไอ้ลูกมันไอ้ลูกมันก็ไม่รู้เรื่องนะเนาะแล้วตะโกนบอกพ่อฝากจักรยานคันที่พ่ออเด็กเว่ nè con sủng sải nghe, đang cân bằng, to thả sủng sải cứ thế. Tao không có không có rượu. Không. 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 Ờ, Không. kem Không. kia Không. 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 มึงแต่งกูตลกกันทำไมทำไมคนดูขาเสียไอชันแม่จะภาพชอบกูแน่ล่ะแม่บอกกูเตรียมปากอีกแล้วลูกนี่กูนั่งทงหลังก็ดีแล้ว <c oughs> แม่ไม่ซื้อลิงไซดไเลยตรงนี้หน้าร้อยงปัสดสีในข้อปากกูค่ะค่ะ อยเฉยเนี่ยมันเลอะมันจะแดงเป็นตูดลิงไหมแดงเป็นตูดลิงเลยหัวเฮ้ยนี่เกมาทาปากกันหน้าไม่เป็นมนุษย์ตะกุนทไมพอจะทาพอจะทาไปไกลจุดปากหัเฮ้ยมันเลอะมันเลอะมึงทาปากมันเลอะนี่ก็ที่สุดคนละ หมูอีกอ่ะหนาแล้วหนาเหม็นเสร็จแล้วเลยแล้วเไม่หยยุดลตลกนั่งเงียบคุณจะมาเป็นตลกทำไมล่ะในชุดเลยคือเป็นตลกมังยังมันเป็นไอ้ใบเด็ดชุดเลยเด็ชุดเลยดีนะเนี่ยพ่อหลวงชาติถ้ามีชุดประเดี๋ยวชุดอะไรอ่ะ นนอ๋อเนี่ยของพ่อรสชาติแ้วเนี่ยอือโอ้ได้ที่ไหนวะ,ะใจมเนีเ่ยได้ไอ้นี่เด,ดังนะอะไรไอ้นี่เัาทนต่อยลนะดาราเห็นไหมเห็นไฟเห็นจับดาราต่อยใชไม อยากไปต่อยมั้ยต่อยกับใครต่อยกับ <c oughs> กมึงอ่ะจับกูแต่งตัวอะไรพวกเนี้ย <c oughs> เออนี่ดีแล้วใส่ถุงใส่นอกกันนอกเหรอถุงนอกใส่มือนี่แหละอันนี้แน่นะอืมใช่เหรอวะใช่ใส่ไปสิมันเคยเห็นเนี่ยนะสาวารู้สวมนี่มันจะคลุมไหล่กูได้อยู่แล้วเนี่ยอ,อ,อ,อมือเลยนู่นวะเดินน มันฉุกเฉินี่ยเราไม่ได้ตัดเฉพาะ <c oughs> หัวนิ้วอ่อนตนลกต้องิ้วอ่อนอุ้ยนิ้วหักอ่ไปข้ังนี้เออถุงอะไรถ,ถุงนอกเขาเรียกว่าถุงนอกในข้อมืออยู่ตรงนี้เลยนะ <c oughs> มือฝรั่งมือใหญ่เน่นักนนเลย นอกก็เหมือนถุงในกูเลยนะบังเอิญเลยดิถุงมึงด้วยร้านเดียวกันร้านเดียวกันแต่ใส่วิดเลยโอ้แใส่ถุงนอกแล้วกูจะใส่วิดยังไงนม่รูม่ครบ คือคือแล้วคือมนุษย์คือจับไหมจับาจับอะไรล่ะจับไหนี่นี่นี่เน้นน้นๆโอ้ไอวิกเนี่ยมันจักได้ใช่ไหมวะจับได้อันนี้ไม่ได้จับเลยสวยแน่เลยแน่เละต้องไม่จบเลย ีเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะหนีสามห้องสามแนงมเลยไหวายด้วยเล่นกูแล้วเนี่ย <c oughs> ไอ้ชันจะไปไหนไกลนะทำไมกูจับกูบอลตัวกูเองซะแล้วล่ะจะกลัวทำไมเออนี่ไอ้กูใช่ไหมเมื่อกี้ในกระจกใช่กูอเองเหรอดันเองเลยโอ้ฝีมือไม่เลย ไม่ธรรมดาไม่ควรแต่งให้ขานทีเลยมาซ้อมมาซ้อมก่อนยี่จะซ้อมหี่กได้เก็บตัวแต่ใช่ฝึกซ้อมพูดเป็นผู้หญิงไงมีกิริยามารยาน่ด้วยกิริยามารยาน้องแป๊ะอะไรเหรอ ตัวแต๊ะหน้าเป็นอะไรเล่นหน้าตึงโบเลยอะไรนะหน้าตึงโบเหรอ,อรนะหตึงโบทอ,อ,อกนะคะสวยจังเลยฉีดที่หน้าแต่ไม่รู้ไปทอ,อกที่ไหนไม่รู้เดวแย่แม่ก็จะบอกไม่ทอ,อกตรงนอกก็งวดเลยเออ เออแต่ต้อเรียกไปแต่งให้พ่ราชันใคมาชอบหนูคุจริงด้วยเหรอนุแป๊บออกไปแล้วเล่นข้ามาได้ยรอเนี่ยงตรงนี้อย่าไปไหนนะปากไว้ได้เลยค่าคำนวเล่นเป็นเป็นนแเมเนี่ยค่าคำนวณคูณ แปลแปลขาขาอะไรเราเป็นผู้หญิงขา นางต้องแต่งงานกันนาพิลาชันเราต้องึ้นหอแล้วเราก็ต้องมีอะไรกันใช่ไหมคะ <c oughs> ใช่จ้ะแล้วถ้าหลังจากนั้น่ะแปงก็จะต้องท้องมีลูกด้วยกันใช่ไหมคะ <c oughs> ใช่จ้ะวันี้เนียแปงต้องคลอดลูกใช่ไหมคะ <c oughs> พิลาชันคิดแปงคิดทีทีก็จะให้แปงออกทางไหนดี <c oughs> ก็เบ่งให้มันสุดเลยหอมทางไหนก็ทางนั้นเนี่ยพิลาชันอะไรจ๊ะพิลาชังกอนแบ๊กสิคะนัดชังไม่กอดแบ๊กไม่ยัวแต่ใจเย็วพิลาชังคะหลวงมาต่อองค์นี้ มีหวงจังเลยหวงภายนอกพีิลาชันหวงแป๊ดดีล้วเลยถ้าเกิดว่าคุณได้เชิญมาก็รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงพีิลาชันกันแป๊ดชื่ออะไรนะคะเป็นห่วงนะชื่ออะไรเลย ยี่นี่ไปไหนนี่็นอะไรเนี่ยฮะแอนไม่ต้องต้องร้องไม่ใช่หรออนีเียวจะต่อเลยเนี่ยนี่อะไรวสาวนี่คืออะไรนี่คืออะไรเนี่ยะน่คอะไรนี่มันถุงเท้าไม่ใช่อะไรถุ ไหนเนี่ยไหนรูปร่างอะไนะเขาได้รู้ทุกอย่างว่าจะตกใจผมไหนมือรู้ความมืออยู่อ่ะเดาเดาที่ตักเลยกันเลิงอ่ะนี่นี่นี่อะไระปเนี่ยเป๊ะมาทำลายมาแต่งของฉันไม่ใช่ไมี่ท่านคือเอาราชสุดอันเชิญนี่ราชสุดอันเชิญมาเออเดี๋ยวุณจะเป็งไม่ยอมเลยนะบอกว่ามาขายตัวจริงบอกว่า โอ้โหก็ต้องน้องไป๊ด้ย่างนีนี่นี่อย่าบอกว่าชื่อแป๊ดอ่ะชื่อแป๊ดใส่ละหน้าเหมือนนี่อ่ะฮึตั้งหน้ากูอะไรยังดูสวยก็คิ้วมึงอีกคิ้วมึงกับปูยังไม่ได้ต่างกันเลยคิ้วมึงนี่ใช้เขียนไม่ใช้วิ่งชนเอาไปเลย อยู่ปอเตอรียมห้องกอแล้วป้าพูดอะไรอ่ะตอนอยู่ปอเตรียมห้องกอนะนี่พี่ลาฉันมายืมยังลบนะนี่นี่กูก็ให้ลบไปเลย,ยแล้วกูก็มองตากันจริรู้เลยว่าเป็นเนื้อคู่กันจกลงตรงใจเป็นแมนกันอุ้ยอุ้ยเ,เป็นแมน,นกันเป้นใจกันอะไรละกูกูขึ้นปอสามนั่นเองอู้ยโรงเรียนเดียวกูใช่ไหมเนี่ยเข้าคายับมาเสียตัวมาเข้าคายับมาอ่านในวัดเนี่ย ่สำนักดาบนั่นนยแหละโอ้ธรรมานาม,มุกเออนั่นแหละไปเข้าค่ายธรรมะกันใช่ไหมทีเนี้ยอาบน,น้ำได้วยกันกี่เวลาชันเออไปแล้วปีนาชันนะฟอ,อมทำสบูต่ตกอุ้ยตกเยอะขนาดนั้นเหรอแล้วคุณว่าสบู่ก้อนเอ่าไปต่อสบู่เหลวจีกลมลงไปแค่ไหวะกมลงไปเกล็ดเลยทีนี้อู้หอยู่ข้างล่างปีนาชันอยู่ข้างบนทีนี้ปีนาชันก็เพลินเลย แต่ดูอร่อยมากอย่าอะไรเลยก็เหมือนใช่มันใช่เนี่ยหโหฝุดถึงจะเหมือนใช่แต่หัวใจก็ของพ่ราชันนะตาดีแป๊ดอืมเศรษฐกายแล้วเหมคะอมั้ใช่อะไรนุ่งรางไม่หนา เวลาฉันจับต้องการดูพวกนี้มันเรียนแบบแปล๊ดทำไมอดูสีผมมันดิทมันสีตาของแปล๊ดเลยไม่มีความคิดเป็นของตัวเองไงไม่มีความคิดไงทำ้มสีอย่างอะไรรองเท้ามึงเอารองเท้าบู๊มาใส่เลยก็มาไม่เอารองเท้ามึงมาใส่เอะไม่ได้มันต้องมีชื่อรองเท้าทรงรองเท้าบู๊ไม่ได้องอะไรนี่ แล้วเอแล้วแไม่เอาวันนจะเป็นเจ้าสาวเราจะไม่ว่าใครใจละแล้วก็เออนี่ดูเลยดูเละนี่ ไม่ได้เหรไม่ได้ก็ไม่ให้แต่งไงเพามัแต่งไม่ได้เราเมียมันพิการจะดูนีไม่มีเห็นนิ้วอะไรเลยเ่ยม้ผ้อ๋อไม่มเห็นมีนิ้วเลยตกเจ็บเลยน่ยตกเจ็บนะทวายน้ำแข็งกไม่น้ำ้ทไมอ๋อใส่กินกบไม่มอนะอลด์ชมบุตมีอยู่ทางเดียวกระบอกเช็ดนิ้ติดการแต่งงานได้บอกไเลยให้ทำเลยจะทำไม่ได้หรอ่าไ ก็องค์ราชบุตรก็ต้องต่างหัวยัแมง ครับจากทีมงานองสงนารามน,น้งเพชรและก็ขอฝากงานนะครับเดือนพฤศจิกาไว้ด้วยครับที่มีวันว่างอยู่สี